SpiderMan โกรธของจริงทำให้ Kingpin มีรูโดนัทที่หน้าอก เหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ WhatIf นะครับ เหตุการณ์จะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่ Kingpin จ้างมือปืนมาลอบสังหาร SpiderMan แต่พลาดไปโดนป้าเมย์คราวนี้ในเหตุการณ์มันพลิกไปอีกคนนะครับนั่นก็คือหาก MJ นะครับโดนยิงแทนที่เป็นป้าเมย์ผลมันจะเป็นยังไงนั่นเอง หลังจาก MJ โดนยิงไปนะปีเตอร์ที่จะรีบพา MJ ไปโรงพยาบาลก็โดนยิงไปด้วย แต่ไม่ตายนะครับเขาลุกขึ้นมาจัดการมือปืนทันที มือปืนที่เห็นความโกรธของปีเตอร์เขาก็รีบบอกว่าใครเป็นคนจ้างให้เขามายิงปีเตอร์ทันที แล้วปีเตอร์ก็จัดการมือปืนตุยคาที่ไปตรงนั้น ปีเตอร์เนี่ยรู้แล้วว่าความผิดทั้งหมดมันอยู่ที่ Kingpin เขาใส่ชุดดำแล้วก็รีบไปหา Kingpin ทันที พอมาถึง SpiderMan ก็กำลังเห็นภาพที่หน่วย Shield กำลังเตรียมย้าย Kingpin ออกจากคุก เพราะ Kingpin กลัวที่จะโดน SpiderMan ฆ่า SpiderMan ใช้ใยหยุดรถบินได้ของ Shield แต่ IronMan เนี่ยมาผสมโรงด้วย เขาจะมาจัดการ SpiderMan และช่วย Kingpin ให้ปลอดภัย เพราะ Kingpin เป็นนักโทษของ IronMan สู้กันไปกันมานะครับ SpiderMan ก็ได้บอกกับ IronMan ว่าจะไปปกป้องมันทำไม Kingpin เนี่ยมันฆ่า MJ ตายไปแล้ว IronMan อึ้งไปแป๊บหนึ่งจังหวะนั้นน่ะ SpiderMan ก็ต่อยเขาจนหน้ากากหลุดออกมา แล้วก็ไปล่า Kingpin ต่อ หน่วย Shield เนี่ยมาเท่าไหร่ SpiderMan ก็จัดการหมดทุกคน ถึงแม้จะโดนลำแสงหนักๆของ IronMan แต่ก็ไม่สามารถหยุด SpiderMan ได้อยู่ดี แล้ว SpiderMan ก็ยิงใยไปตรงแกนพลังงานของชุด IronMan จนมันหลุดเป็นชิ้นๆ จากนั้นนะปีเตอร์ก็ต่อย IronMan สลบไป ทีนี้ก็เหลือแค่ Kingpin คราวนี้ไม่มีใครช่วยแล้ว พวกที่เหลือก็มีแต่พวกตำรวจเลวที่จับป้าเมย์มาเป็นตัวประกัน Kingpin ทำเป็นถอดเสื้อจะโชว์โหดอัด SpiderMan ให้ยับ แต่ SpiderMan ขอหมัดเดียว เขาต่อยเข้าไปที่หน้าอกของ Kingpin แบบเต็มแรง สร้างรูโดนัทกลางหน้าอกให้ Kingpin แล้วเจ้าพ่ออาชญากรก็ล้มสิ้นใจไปเลย จากนั้นน่ะ SpiderMan ก็ได้ช่วยป้าเมย์จากตำรวจเลว แต่ป้าเมย์ไม่ปลื้มนะครับ เธอบอกว่าเธอไม่ได้เลี้ยงดูปีเตอร์ให้มาเป็นคนใจโฉดแบบนี้ สุดท้ายปีเตอร์ยอมโดนจับ แล้ว IronMan เนี่ยก็ยังปากดีต่อนะหาว่าปีเตอร์เป็นตัวอันตรายต้องโดนจับ แล้วก็บอกอีกว่าอย่ามาโทษเขานายตัดสินใจทำของนายเอง ปีเตอร์ก็พูดต่อกลับไปว่าการตัดสินใจที่แย่ที่สุดของฉันก็คือฟังคนอย่างแกนั่นแหละ และหากรู้ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เขาคงไม่แต่งงานกับ MJ แน่ๆ